My darling This is my darling สุดที่รักของผม <laughs> เป็นอินทผลัมพันธุ์ทานสดที่ออกก่อนฤดูนะครับ แล้วก็หวานไม่มีฝาดเลยครับ ต้นนี้หวานแบบเย็นๆลึกๆนะฮะ ค่ำ ได้ยินเสียงไหมครับ กรอบมากเนื้อหนา แล้วหวานครับ หวานเย็นลึกๆครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับ เพื่อที่จะเป็นการที่จะให้ท่านที่สนใจได้เห็นกัน วันนี้เนี่ยและก็ต่อไปนี้เนี่ยจะมีอยู่2สายพันธุ์ท่านผู้ชม ที่อาจารย์หยิบติดไม้ติดมือ มาที่สวนวังยางการเกษตร ว่าลองไปดำเนินการสิ
ครับ
อาจารย์เอาเริ่มต้นที่สายพันธุ์แรก ลูกขนาดใหญ่ก่อนชื่อสายพันธุ์อะไร
V32 ครับ
V32 ของอาจารย์
ครับเป็นพันธุ์ที่ผมคิดว่าดีที่สุดในการคัดเลือกของผม ในสายของประเทศอินเดียนะครับ
ไปบุกที่ไหนมาถึงไปได้มาขนาดนี้เนี่ย
ครับประเทศอินเดียครับ
ประเทศอินเดีย
ครับติดตามมาเป็นปีที่4แล้วครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่อยู่ๆไปที่ก็เจอเลย เราก็ต้องไปหาไปค้นหามาแล้วก็ไปชิ
ไปค้นหา เอ
มเป็นหมื่นๆต้นนะครับ
อ
กว่าจะได้เจอของดี
ใช่
แล้วใหม่ๆเองก็ยอมรับว่าประสบการณ์ผมน้อยตอนระยะต้นๆเนี่ย
ครับผม
ผมก็ไม่แน่ใจว่า คนไทยจะชอบรสนิยมแบบไหน
แบบไหนเอาความชอบเราส่วนตัวก็ไม่ได้นะอาจารย์นะ
นั่นสิครับเราชอบแล้วคนอื่นไม่ชอบเราก็ขายไม่ได้ <laughs> ครับ
เจ้าเพเลย <laughs> ลูกของที่อาจารย์ถืออยู่นี่อาจารย์ที่อาจารย์ไปถ่ายไปชิมไปถ่ายไปถือเนี่ย
ครับ
ลูกเขาเป็นยังไงลักษณะลูก
มันเป็นข้อเด่นนะครับของอินทผลัม ทานผลสดชนิดนี้ที่ผมตั้งชื่อ V32 นี้ก็มาจากคำว่า V ก็คือวิทูลนะครับ32 นี่คือ running number หรือว่าเราก็ตั้งหมายเลขตามไปเรื่อยๆ แล้วก็มาดูว่าเบอร์ไหนที่ดี
ครับ
นะครับก็เอาเบอร์นั้นออกมาแสดงตนนะครับว่าอันนี้เป็นของดี
ครับผม
ดีขนาดไหนครับอันที่หนึ่งนะครับ เป็นสีแดง
สีแดง
ซึ่ง เป็นสีที่แหวกแนวตลาดปัจจุบันนี้
คนนิยม
นะครับตอนนี้บาฮีปลูกอยู่ประมาณ 600,000 ต้นแล้ว
ประมาณ 6สีเหลืองทอง
นะครับ เราก็เป็นห่วงว่าถ้ามันของออกมาเยอะๆพร้อมๆกันเนี่ย
ครับผม
มันจะมีอาการที่เรียกว่าล้นตลาดหรือเปล่า
หรือเปล่า
นะครับ แล้วก็ถ้ามีสีแดงเข้าไป
บ้าง
แกมๆนะครับ มันก็จะทำให้ตลาดมันเดินไปได้ดีแล้วช่วยประคองไม่ให้บาฮีถึงกับ ล้นตลาดแล้วก็ ราคาร่วงลงไป
อืม
มากเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นพอมีแดงมาดึงปุ๊บตลาดมันก็จะเดินไปด้วยกัน แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ขนาดลูกเนี่ยอาจารย์วัดให้เราเห็นเลยนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ขนาดลูกของเขานี่6 เซนติเมตรอ่ะ
6 เซนติเมตรครับ
6 เซนติเมตรอาจารย์
ครับ
ลูกใหญ่ผลใหญ่เอาล่ะผมเคยเจอมา
ครับ
ลูกใหญ่ผลใหญ่แต่ว่ารสชาติไม่อร่อยผมเคยเจอมาเหมือนกัน
ครับ
รสชาติของอาจารย์เป็นไง V32 เนี่ย
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะต้องคิดเป็นเรื่องแรกเลยครับ ในการทำอินทผลัมนะครับ เรื่องรสชาติต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งเลย
อ่า
แต่ที่เราพูดเรื่องสีก่อนเพราะว่ามันเป็นการเห็นครั้งแรกใช่ไหมฮะเห็นจากรูปร่างก่อน
อ่า เห็นก่อน
พอเราได้ทานนะครับV32 เนี่ยเป็นอินทผลัมที่หวานสนิทไม่ติดฝาดเลย
ไม่ติดฝาดเลย
ไม่มีฝาดเลยครับ
ไอ้แก่จัดนี่นะ
ครับมีผู้คนยืนยันหลายหลายรายนะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะนำเสนอว่ามีใครที่ทานแล้วติดใจบ้าง
อืม
อย่างขอยกตัวอย่างคุณต่าย
อืม
สวนสีทองซึ่ง ก็เป็นลูกค้าผมคนหนึ่ง
อ่า
ก็ซื้อของผมไปขายเป็นตัวแทนจำหน่ายตอน
เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
ช่วงที่มีผลเข้ามา
อ๋อ
ครับครับ
เออเออ
แล้วก็คุณต่ายก็พูดทำนองว่า มี V32 อยู่จานหนึ่ง ทานอร่อยเพลินจนไม่อยากจะหยุด
อ่า
ไม่หมดก็ไม่หยุดทาน
มันเพลิน
<laughs> ประมาณนี้ครับ
มันเพลินมันเพลิน
นะครับรสเหมือนน้ำอ้อยหวานเหมือนน้ำอ้อยนะครับ
อ่า
แล้วมีกลิ่นหอมด้วยหอม
สีแดง
ครับ
สีแดงเนื้อหนา
ครับเนื้อหนาด้วยครับ
เนื้อหนาเนื้อฉ่ำ
ครับ
รสชาติหวานเหมือนน้ำอ้อยเอ๊ะจะคล้ายๆกับอเมสหรือเปล่าอาจารย์
มันจะมีกลิ่นหอมๆด้วยครับ
กลิ่นหอมด้วยใช่ไหม
ครับครับ
อืม
คือทานเข้าไปรู้สึกเลยว่ามันเป็นกลิ่นของ V32
ไม่มีฝาดเลย
ไม่ฝาดเลยครับ
ไม่ติดฝาดเลย
ครับ จะมีบางกรณีครับเรื่องที่ลูกมันไม่สมบูรณ์
อ๋อ
นะฮะหรือลูกที่มันผิด แปลกออกไป
อ่า
เนื่องจากว่าพ่อที่ผสมเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนแต่ในสวนนั้นก็ใช้
อืม
น่าจะเป็นเกสรของแดงอินเดียทั่วๆไป
เออ
นะครับ ทีนี้พอ
ท่านผู้ชม
ครับ
กำลังสนุก ผมกำลังลุ้นเพราะว่าหนึ่งการที่ได้อินทผลัมลูกใหญ่6 เซนติเมตรเนี่ยเนื้อหนา นะ เนื้อหนาเนื้อฉ่ำแล้วก็ไม่ติดฝาดด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์เป็นคนไปชิม เดินทางไปเสียเงินเป็นแสน
ครับ
<laughs> เดินทางไปหาที่พักหาอะไรต่อเมื่อแล้วไม่ใช่ไปวันสองวันนะท่านผู้ชมนะที่จะไปบุกหาสายพันธุ์ดีๆเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
ไปเป็นเวลานานไปรอนแรม
อย่างอินเดียนี่ผมไปทีหนึ่งก็2
ได้ผลใหญ่
เดือน
2 เดือน <laughs> นั่นแหละที่เห็น
ครับ เพราะว่าช่วงฤดูมันอยู่ประมาณมิถุนากรกฎา เราก็ต้องอยู่ชิมจำนวนประมาณ 20,000 กว่าต้น
เพื่อที่จะให้ได้รู้
เพื่อจะหาต้นที่ดีที่สุด
คราวนี้พออาจารย์คัดมา V32 นะครับผลสีแดงเนื้อหนาลูกใหญ่ รสหวานกลิ่นน้ำอ้อยท่านผู้ชมเนื้อฉ่ำนะครับแล้วก็นำไปปลูกแล้วรุ่นแรกแล้วก็ออกผลผลิตปีแรกเมื่อปีนี้ปี 63เนี่ย
ใช่ครับ
ได้ทานไปแล้วเอาไปง่ายพูดสวนไปเลย
ชื่อสวนลุงอีครับ
อยู่ที่จังหวัดลำปาง
อยู่ที่จังหวัดลำปางก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปชิมที่นั่นได้ครับ มิถุนากรกฎาปีหน้า
ปีหน้า 64
2564
64ท่านไปชิมแล้วกัน
ครับ ผมจะจัดทัวร์ไปเลยครับใครจะไปกับผมก็ได้
แล้ว คราวนี้ ปลูกด้วยเมล็ดท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์เป็นคนนำเข้ามาไปคัดสายพันธุ์แล้วก็ล็อกเลย
ครับ
พอเห็นอร่อยเสร็จปุ๊บอาจารย์ชี้ล็อก กับที่สวนของอินเดียเลยว่าต้องการสายพันธุ์นี้
ครับ กำหนดเบอร์ไว้ที่ต้นเลยครับ
เหมา อาจารย์กำหนดเบอร์ที่ต้นเหมาอาจารย์นำมาเพื่อที่จะนำมาก่อเกิดเป็นสายพันธุ์ประจำถิ่นของเมืองไทย
ใช่ครับ
ชื่อ V32
ครับ
ผลสีแดงสดขนาดใหญ่เนื้อหนาจัมโบ้รสหวานไม่ติดฝาดนะครับกลิ่นน้ำอ้อยปลูกเมล็ดท่านผู้ชม ลุงอีซื้อไปเท่าไหร่ที่ไปปลูกตอนนั้น
ซื้อไป20เมล็ดครับ
20 เมล็ด
แล้วก็ โดยซื้อผ่านจากคนที่ซื้อของผมไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อเป็นทอด
ครับครับเรื่องราคาเราไม่ต้องไปกังวลครับเพราะว่ามันเป็นกลไกตลาด
ไม่ต้องว่ากันคือเป็นเรื่อง วิธีการ
แล้วแต่เขานะครับ
วิธีการไป
บอกออกชื่อได้นะครับอาจารย์วิสุทธิ์ชนครับ
นั่นแหละอาจารย์
นะครับแล้วก็อาจารย์ก็ขายไปให้กับลุงอี
ก็
ใน20เมล็ดเนี่ยเพาะได้13ต้น
20 เมล็ด เพาะไปแล้วเกิด13ต้นเสียหายไป7ต้น
ครับ ใช่ครับ
มาไม่ใช่7เมล็ดที่ไม่งอก
7เมล็ดไม่งอกครับครับ
7เมล็ดอันนี้คือความเสี่ยงนะท่านผู้ชมนะ
ครับ ครับ
ต้องเรียนว่าซื้อเมล็ดไปเนี่ยมันไม่ได้งอก 100% อันนี้เรายอมรับ
ใช่ ครับ
ในตรงนี้ ซื้อไป20งอก13 อ้าวงอก13แล้วโตไปเท่าไหร่
ครับ ปีที่ผ่านมานี้ ฤดูมิถุนากรกฎานี้
ครับผม
ออกดอกแสดงผลมานะครับตัวเมีย 2ต้น
แสดงเพศแล้ว เมีย2
ครับตัวผู้ประมาณ5ต้นครับ
ตัวผู้5ต้นไปแล้ว7ต้น
ครับ
นะ
แล้วได้ชิมผลแล้ว
ครับผม
สีแดงขนาดใกล้เคียงกับแม่เลยนะครับประมาณ6เซนติเมตร
6 เซนติเมตร
แล้วก็รสชาติหวานไม่ฝาดเลยครับ
รสชาติหวาน มีน้ำอ้อยไหม
ตรงนี้ผมไม่ได้ชิมเองแต่ว่า
อ๋อ
เข้าใจว่ามันก็คงเหมือนแม่
มาจากต้นแม่นี่เป็นอย่างนั้น
ใครอยากจะรู้ก็ต้องตามไปชิมครับ
ไปชิมที่สวนลุงอี
<laughs> ครับครับ
เรื่องของเรื่องอาจารย์เนี่ยนำเข้าสายพันธุ์มาอย่างเดียว
ครับ
แล้วอาจารย์ก็ไม่ปลูกเอง <laughs> ปัญหาคือนำมาแล้วก็ล็อกคือพอล็อกได้ขนาดสเปคความเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานของรสชาติต่างนั้นเสร็จปุ๊บคราวนี้ที่อินเดีย
ก็ส่วนใหญ่ขายครับ ครับ
ประเทศอินเดียต้นนั้นสวนนั้นพันธุ์นั้นเนี่ยอาจารย์ล็อกไว้ตลอดแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ
คนอื่นไปซื้อไม่ได้แล้วครับ
ครับ
ไอ V32 ที่อาจารย์มาทำสายพันธุ์เนี่ย
ครับ
ก็คือทุกปีทุกปีที่ออกผลผลิตเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็เหมามาตามนั้นก็หมายความว่าอาจารย์ไม่ปลูกเอง แต่ เหมือนกับเป็นสัมปทาน
ครับ
สัมปทานต้นนั้นเลย
ปีหนึ่งเราได้ประมาณ300กิโลครับ
นั่นแหละ
นะฮะ
อาจารย์เอามาอย่างนี้แต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่
นี่คือข้อดีครับ ครับ
ต่อไปนี้ อาจารย์ต้องปลูกเอง
ครับ
ต้องปลูกเอง
<laughs> ครับ
ในส่วนของสัมปทานก็สัมปทานไป
ใช่ครับ
นะ V32
ครับครับ
ผลใหญ่ผลโตจากอินเดียและของสงลุ
ครับ
งอีที่ลำปางมาปลูกแล้วก็ผลใหญ่
ครับ
รสชาติดีอร่อยเหมือนกันเป๊ะ ลุงอีก็ถือว่าเป็นต้นแบบไป
ใช่ครับ
แต่สายพันธุ์นี่มาจากอาจารย์วิทูล
เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
นี่
ครับเราพิสูจน์ได้แล้วครับ
และสำหรับท่านที่ ครวญคะนึงโหยหา
อ๋อ
ผมว่าอย่างนั้นนะ
ครับครับ
ครวญคะนึงเรียกร้องหาสายพันธุ์นี้มานมนาน แล้วก็เรียกร้องผมว่าไอ้สายพันธุ์แบบเนี้ย มาหรือยัง วันนี้เจ้าของมาแล้วท่านผู้ชม
ครับ
เจ้าของมาหาแล้วเจ้าของมาพูดมาคุยแล้วก็นำเอาของมาให้แล้วนี่
ครับ
ท่านอาจารย์ยกมาให้ผมดูหน่อย แล้วอาจารย์มีเมล็ดพันธุ์ขาย นะท่านผู้ชม เมล็ดพันธุ์ขายของอาจารย์เนี่ยนะ V32 เนี่ยนะ เนี่ย V32 เนี่ย
อันนี้ V4
V4 คล้ายๆกันเนี่ยอย่างนี้ลักนี้นะ
ครับครับ ครับ
คือ มีตรงนั้น
นี่ V29
V29 เดี๋ยว V32 ก็ลูกใหญ่อันนี้ไอ้ตัวไหนที่คล้ายๆกันที่อาจารย์บอกว่า
นี่ครับ 29นี่คล้ายเป็นพี่น้องกัน
29พี่น้องกันกับ V32 นี่อย่างนี้อาจารย์ท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์นำต้นไม่ใช่ต้นสิเมล็ดพันธุ์
ครับ
ที่มาจากต้นแม่ก็คือผลมันเนี่ยนะผลมันอาจารย์จัดการเลาะมาเลยลูกมันออกไปจัดจำหน่ายไป
เนื้อครับ ครับ
แล้วก็เมล็ดอาจารย์ก็นำเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็นต้นสายพันธุ์
ครับ
บริการกับสมาชิกทั้งหลาย
ครับครับ
นะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะท่านผู้ชมนะราคาประกาศกันตรงๆชัดๆไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรกันเลยเมล็ดละ100 บาท
ครับ
อาจารย์จำหน่ายให้เมล็ดละ100 บาทบางคนถามว่าเอา มันยังเสี่ยงมันไม่งอกทำไงวิเชียรไม่มี
<laughs> แสดง
100%
ครับงอกแล้วครับเนี่ย
ไอ้100 บาทนี่ท่านผู้ชม100 บาทนี่หมายความว่าเมล็ดที่งอกแล้ว มีรากมีอะไรงอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมเอาไปก็จิ้มลงที่ถุงของท่านผู้ชมเกิดได้เลย
ครับ
งอก 100% งอก
ครับ
100% 100 บาท ท่านสั่งซื้อเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์สั่งอาจารย์โดยตรง
ครับ
จะสั่งซื้อที่วิเชียรผมไม่ขาย
<laughs>
มาถึงผมแล้วผมไม่ขาย
ครับ
ไหนๆเขาบอกอ้อยมา
อ้อยเข้าปากช้าง
เข้าปากช้าง อ้อยเข้าปากช้างเรื่องอะไร
<laughs> ครับ
ผมจะเพา
ครับ
ะต้นกล้า นะท่านผู้ชม ตามเนี่ย อาจารย์นำมาให้ผมเนี่ย 1,500 เมล็ด ผมจะเพาะต้นกล้าเป็นต้นกล้าอยู่ที่สวนบางยางการเกษตร
ครับ
ในส่วนของท่านผู้ชม ที่ต้องการที่จะได้ต้นกำเนิดของสายพันธุ์ตรงนี้ผมเรียนท่านว่าหนึ่งความเสี่ยงเรื่องของการงอกไม่มี งอก 100% ความเสี่ยงของท่านต่อไปที่ผมจะเรียนท่านตรงๆก็คือหนึ่ง
ครับ
ก็คือในเรื่องของเพศ
ครับ
จะได้ตัวผู้ตัวเมีย โอกาสน่าจะประมาณ 50-50
40 ถึง 60ก็คือเฉลี่ยประมาณ 50-50
ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะมีความเสี่ยงเรื่องเพศ
ครับ ครับ
เรื่องความอร่อยไม่เสี่ยงมีต้นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้รู้กันแล้วว่าอร่อยจริงตามแบบฉบับ
ปลูกมา3 ปี
ปลูกมา3 ปี
ออกลูก
3 ปีออกลูก
ครับ
ประมาณ2 ปีกว่าๆดูแลดีๆบำรุงดีๆนะ
ใช่ครับ
จะออกจันทร์ออกลูกแสดงเพศให้เห็น
ครับ
แล้วผลใหญ่ลูกใหญ่ท่านผู้ชมสีแดงสดเฮ้ยตลาดยังไงก็รุ่งโรจน์ นะ ตลาดยังไงก็รุ่งโรจน์ขายราคาพอๆกับโคไนซี่ก็ยังได้เลยถึงแม้ว่าจะอร่อยกว่าไม่ติดฝาด
น่า จะได้ดีกว่าครับ
ไม่ติดฝาดด้วยท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ฉะนั้นสายพันธุ์ V32
ครับ
นะครับผลสีแดงสดลูกใหญ่จัมโบ้ขนาด6 เซนติเมตรเนื้อหนาเนื้อฉ่ำอร่อยไม่ติดฝาดรสชาติมีกลิ่นน้ำอ้อยอร่อยอร่อยเพลินๆทานกันแบบนี้เจ้าของสายพันธุ์อยู่ตรงนี้
ครับ
ต้องการที่จะสั่งซื้อติดต่อโดยตรง
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อโดยตรงกันเลย
ครับ
สั่งกันได้เลย เมล็ดละ100 บาท
ครับ
ตามนี้มาตรฐานเดียวกัน
เมล็ดงอกแล้วครับ 100 บาท
เมล็ดงอกแล้ว 100%
ครับครับครับ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งของ V32 นะครับ
ครับ
ก็คือว่า เมื่อตัดลงมาจากต้นแล้วนะครับ มาตั้งไว้บนโต๊ะแบบอุณหภูมิห้องธรรมดา
ธรรมดาเนี่ยทั่วไปเลย
ผมเคยเช็คแล้วโดยตัวเอง 25-28 วันครับ
อู้
มันจะเป็นพันธุ์ที่ส่งออกไปขายต่างประเทศได้
โอ
ดี้อย่างยิ่งเพราะว่า
คงที่เลยเนี่ย
ทนเดินทาง
ถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์มันก็กลายเป็นว่าสายพันธุ์นี้สายพันธุ์อาจารย์เนี่ยสามารถที่จะจัดจำหน่ายได้นะสมมุติว่าขายไม่หมด
ครับ ครับ
1 วัน 2 วันอาทิตย์หนึ่งขายไม่หมดก็ยังต่อเนื่องต่อเนื่อง
ครับ
คุณภาพยังดำรงคงอยู่คงที่ต่อไป
ถ้าเราแช่เย็นก็จะยืดอายุออกไปได้อีก
ยาวไปอีกท่านผู้ชม
นะครับอาจจะเป็นเดือนนะครับ
นี่
นี่ฮะ
ผลสดหวานกรอบ
ครับ
ฉ่ำอร่อย
ครับ
แล้วหลังจากผลสดผ่านไปเขาก็เริ่มทำน้ำตาลมากๆแก่จัดเริ่มที่จะหามหน่อยๆเป็นยังไงรสชาติ
หวานมากครับหวานมากขึ้นไปอีก
หวานมาก
ยิ่งเข้าสีแดงเข้มสีออกคล้ำๆดำๆแล้ว
เกือบสุกเริ่มสุก
ครับยิ่งหวานครับ
ได้เนื้อทรายเขาเขียวรสชาติเขาอร่อยมากแล้วก็ผิวสัมผัสเขาจะหนึบหนึบ
กรอบแบบแอปเปิ้ล
แอปเปิลเลยท่านผู้ชม
ครับครับ
เนี่ย
ครับ
คือคุณลักษณะพิเศษของเขานี่คือสายพันธุ์นี้ เรียนตรงๆท่านผู้ชมผมก็ตามหาอยู่เหมือนกัน
<laughs> ตอนนี้มาเจอกันแล้วครับมาเจอกันแล้ว
ผมตามหา เจอกันแล้วหนึ่งโคไนซี่ผมก็ชอบเพราะว่าอะไรสายพันธุ์นี้ในเรื่องของคุณลักษณะในเรื่องของการดูแลสุขภาพเขาก็ดี
ครับ ครับ ครับ
ยกให้เขาโคไนซี่
ครับครับครับ
และนี่สายพันธุ์นี้สำหรับคนที่บอกว่าต้องการความหวาน
อร่อย
หวานอร่อยนะเอา
ถูกปากคนไทยครับ
สนใจติดต่อสอบถามนะครับแล้วก็พูดคุยสั่งตรงกันได้ที่อาจารย์
ครับ
ไม่ต้องสั่งที่ผมผมไม่ขาย ผมจะปลูก
ครับ
ผมจะปลูกผมจะเพาะนะ
ก็ให้หมายเลขทางโทรศัพท์ทางนี้ก่อนก็ได้
ทางนี้เลย
081 874 6002ครับชื่อวิทูลครับ
ครับ อาจารย์วิทูล
เป็นอาจารย์พิเศษที่สอนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ครับผม
สาขาส่งเสริมการเกษตรนะครับ
ตรงเลย
เที่ยวยุให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้แล้วดีปลูกต้นไม้แล้วดีท่านผู้ชม
ครับ
นะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเรื่องของเรื่องคือผมไม่ขายเมล็ด ผมเพาะ
ครับ
เดี๋ยวต้นกล้ามันสูงขึ้นไปแล้วผมค่อยขาย
ครับ
ผมจะได้ราคามากกว่านั้น
ครับครับ
และให้มันเดี๋ยวผมจะบำรุงด้วยไมคู่ผมไง
ครับ
ผมจะบำรุงด้วยสารเร่งประสิทธิภาพการเจริญเติบโตไมคู่ของผมให้ต้นตั้งต้นอะไรเขียว เจริญเติบโตดีๆแล้วค่อยพิจารณาการขายอีกทีหนึ่งนะอาจารย์นะ
ครับ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ย ท่านก็สั่งโดยตรง
ครับ ครับ
ซื้อกับอาจารย์ได้เลยท่านผู้ชมอ้าวมีของดีมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็บอกกันไปแล้วก็ติดตามเรื่องราวของ V32 ต่อเนื่อง
ครับ
นะเราได้เห็นกันอาจารย์สัมปทานโดยตรงกับต้นแม่ต้นพันธุ์ของเขาที่ประเทศอินเดีย
ครับ
มีคนเดียวที่ได้ที่มีแล้วก็มาเป็นสายพันธุ์ V32
ครับ
นะครับมากำเนิดเกิดขึ้นปลูกได้ดีเจริญเติบโตได้ดีและเอาผลผลิตดี
ครับ
ที่ประเทศไทย
ครับ
โดยเฉพาะที่จังหวัดลำปาง
ครับ
และจังหวัดอื่นๆไม่ต้องห่วงนะผู้ชม
ถ้าใครที่เคยซื้อ V32 ไปนะครับแล้วไปออกลูกที่บ้านท่านกรุณาแจ้งข่าวด้วยครับ เราจะพาทัวร์ไปชมที่บ้านท่านเลยครับ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จะไปช่วยอุดหนุนครับ
จะได้รู้จะได้รู้
ส่งเสริมการตลาดให้ครับ
ละขอบพระคุณมากครับคุณผู้ชมครับติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งกันได้เลยนะครับผม
ครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชม ทิวทัศน์แมกไม้สายลม ชื่นชมธรรมชาติเพลินตา ชายหาดทะเลเม็ดทรายล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหา พักผ่อนสุขสมอุรา เรามาเที่ยวไทยด้วยกัน
วัดวาอารามงามล้ำสถาปัตยกรรมวิไลช่ำชื่นวิวสวยน้ำใสมรดกของไทยมากครันรอยยิ้มที่ยังลือนามคือยิ้มสยามเรานั้น
เมืองไทยดุจแดนสวรรค์เชิญท่องเที่ยวกันเพลินใจ ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย มาเรามาเที่ยวไทยชิงฉับขับไม้สนุกสนานปรบมือให้เสียง สนั่นปรบมือให้เสียงสนั่นเคาะกลองดังลั่น สามชาติทันที เที่ยวไทยภายในประเทศช่วยเศรษฐกิจผกผัน โลกทัศน์เปิดกว้างสารพัน อนุรักษ์ประเพณีโบราณจูงมือบุตรฉุดมือลาน ท่องเที่ยวกันทั่วไทย เอ้ามาเรามาเที่ยวไทยชิงฉับกลับไม้สนุกสนาน ปรบมือให้เสียงสนั่น ปรบมือให้เสียงสนั่นเคาะกลองดังลั่นสามชาติทันที เที่ยวไทยภายในประเทศ ช่วยเศรษฐกิจผกผัน โลกทัศน์เปิดกว้างสารพัน อนุรักษ์ประเพณีโบราณจูงมือบุตรฉุดมือลานท่องเที่ยวกันทั่วไทยไทยเที่ยวไทยคนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย